ตรวจที่นอนรอบแรก ตรวจที่นอนรอบแรกว่าใครทำที่นอนเรียบร้อยสะอาดไม่สะอาดนะครับ และก็เวรหอทำหน้าที่เวรหอ ห้องไหนเรียบร้อยก็จะได้คะแนนเต็ม 100 เหมือนเดิม ห้องนี้ห้องของวีรชัยเนาะ แล้วก็เวรหอเดี๋ยวจะได้เรียกชื่อตามลำดับว่ามีเวรใครบ้าง อันนี้คือห้องของวีรชัยนะ ตรวจหอ ตรวจที่นอนก่อนเนาะ ต่อไปนี้ก็นี่คือห้องของยงยุงเนาะ ตอนนี้ที่นอนเรียบร้อยหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ามีหลักฐานอยู่ในวิดีโอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้วันศุกร์เราจะต้องสะสางที่หลับที่นอนตัวเอง ไม่ใช่ว่าครูดูเงียบๆ นะ ไม่ใช่ครูตรวจเงียบๆ มีหลักฐานหมดว่าใครพับไม่พับ คนที่อยู่เวรหอน่ะ ครูจะอ่านชื่อตามลำดับนะครับ วันนี้เวรหอมีอยู่ห้าคนนะครับ เดี๋ยวจะดูชื่อก่อนว่าใครทำตรงไหน ใครทำอย่างไร อันนี้ครูอยู่ในวิดีโอหมดแล้วนะครับ พอตื่นมาปุ๊บจัดที่นอนเลย เพราะว่า โอ้ ครูเขาจะมาถ่ายวิดีโอละ เพราะว่าเขาจะมาถ่ายเอาที่นอนนะครับ ตอนนี้ก็เมื่อกี้เห็นแล้ว เมื่อกี้เห็นยังไม่จัดเลยอะ ตอนนี้ก็จัดแล้ว จัดที่นอนเนาะ ถ้าทั้งหมดมีอยู่สองชั้น อันนี้คือของห้องวีรชัยละ เดี๋ยวครูจะถามว่าห้องนี้เวรหอมีห้าคนคือใครบ้างเนาะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการตรวจอะไรครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการตรวจที่นอนนะ ของการตรวจที่นอน แล้วจะได้รู้ว่าเวรห้าคนคือใครบ้างเนาะ อันนี้เขาทำละ อันนี้คือข้างบนนี่เขารู้ว่าครูก็อยู่ข้างล่างอยู่ เขาก็พยายามทำข้างบนแน่นอนอะ ตอนนี้คือตรวจที่นอนแล้วนะครับ ตรวจที่นอนแล้ว ไปทำอะไรครับ ทำหรือยังครับ
ยัง
ตอนนี้ที่นอนตรงนี้จะได้คง 100 ไหม 100 คะแนนนะครับ จะได้ 100 คะแนนหรือเปล่า นี่คือที่นอนของยงยุง ทีนี้ที่นอนของ จะได้จำ จะได้รู้ว่าเป็นห้อง อันนี้คือที่นอนชุมพล ชุมพลเนาะ ชุมพลห้องนี้เนาะ ชุมพลคนเดียวก็รู้ว่าเป็นห้องของชุมพล อันนี้ก็เป็นห้องของยงยุง อันนี้อยู่เวรอะไรครับ อยู่เวรอะไรครับ เวรหอใช่ป่ะ เวรหอเหรอ อยู่เวรหอป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ แล้วตอนนี้เป็นหน้าที่ของใครครับ เป็นหน้าที่เวรหอ ไม่ต้อง เดี๋ยวเวรหอเขาจะ อย่างนั้นจะเอาตรงนี้เป็นเวรที่นอนเลยก็ได้ ไม่ต้องเอาเวรหอละเนาะ ใช่ไหม เพราะต้องกวาดจากโน้นลงมาใช่ป่ะ เออ ดีแล้ว ไม่ต้อง เดี๋ยวครูจะดูว่าห้าคนใครไม่ทำเวรบ้างเนาะ ตอนนี้ตรวจที่นอนนะครับ ตรวจที่นอน ตรวจที่นอนแล้วเนอะ ตรวจที่นอนแล้ว ยงยง ปิดไฟหรือยัง ตอนนี้ยงยงปิดไฟเลยนะครับ ตอนนี้ดูนะว่าใครทำตรงไหนบ้าง นี่ครูจะดู ครูจะตรวจที่นอนนะครับ ตรวจที่นอนนะ ครูจะตรวจที่นอน เดี๋ยวครูจะดูว่าเวรห้าคนมีใครบ้างเนาะ เวรห้าคนมีใครบ้าง ทำตรงไหนบ้าง อันนี้คือตรวจที่นอนว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน จะได้คะแนนเต็ม 100 เหมือนเดิมไหม ที่นอนตรงนี้เป็นที่นอนของใครเอ่ย ไม่รู้นะ ดูไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้ครูตรวจที่นอนแล้ว ครูตรวจที่นอน ตรวจที่นอนแล้วนะ ตรวจที่นอนแล้ว ตรวจที่นอนแล้ว ไม่มีใครนอนต่อไปได้หรอก ให้ตื่นก็คือตื่นเนาะ เออ อันนี้ก็คือตรวจที่นอนแล้วล่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ มีหลักฐานหมดเลยว่าก็จะคงที่เหมือนเดิมไหม เดี๋ยวเสร็จจากตรวจที่นอนเสร็จ ครูก็จะตรวจหอ เวรหอ เวรหอมีห้าคนนะครับ เวรหอมีห้าคน เดี๋ยวใครทำตรงไหนบ้าง เดี๋ยวจะเรียกมาทีละคนนะครับ ใครทำตรงไหนบ้าง ครูจะเรียกมาทีละคน ครูจะไปดูข้างบนอีก ครูจะไปดูข้างบนอีก เดี๋ยวครูจะประกาศชื่อ รายชื่อคนที่ทำเวรหอมีห้าคนนะ วีรชัยทำตรงไหน ถ้าไม่ทำก็จะประกาศลงในกลุ่มนี่แหละนะ อันนี้คือตรวจที่นอนนะครับ ครูตรวจที่นอนหนังสืออะไรพับทุกอย่างเลยนะครับ พับทุกอย่างเลย เพราะว่าครูจะต้องเอาลงวิดีโอเพื่อจะได้ตรวจนะครับ เพื่อจะได้ตรวจ และตรงนี้เป็นใครเวรใครนะ อันนี้คือที่นอนของใคร ที่นอนตรงนี้เรียบร้อยไหม เออ โอ้ย อันนี้มาอยู่คนเดียวด้วย คนเดียวนี่คงได้ แล้วแต่นะ คะแนน 100 คะแนน 100 ตั้งไว้ 100 เนาะ ตั้งไว้ 100 ข้างบนตรวจเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ครูจะไปดูเวรหอต่อ เวรหอ อันนี้คือตรวจที่นอนละ ต่อไปก็เป็นอันว่าหมดเรื่องการตรวจที่นอน ต่อไปก็ตรวจเวรหอ เวรหอใครเป็นหัวหน้าเวรหอ ใครเอ่ยที่ไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองบ้าง เวรหอมีห้าคน คนแรก คนแรกชื่ออะไรครับ คนแรกชื่ออะไร ชื่อวีรชัย คนแรกชื่อวีรชัย เอาละ ไหนวีรชัยอยู่ตรงไหน วีรชัย วีรชัยอยู่ไหน ฮะ วีรชัยอยู่ไหน วีรชัย ฮะ วีรชัย อ้าว วีรชัยเสร็จแล้วใครอีก ครูจำไม่ได้ห้าคน แต่ยงยุงนี่ครูบอกกี่ครั้งฮะ ไม่ใช่ ต้องปิดไฟก่อนแล้วแต่งตัวนะครับ เข้าใจไหม ไฟนี้ถ้าเกิดเราเปิดไว้นานนี้คิดเอาเองเนาะ ว่าเป็นยังไง อยู่ใน YouTube แล้ว อ้าว อันดับแรกแต่งตัวนี้ เอาแต่งตัวทีหลังครับ เราเอาไฟไว้ก่อนนะครับ เข้าใจไหมครับ มีกี่คนครับ ทิตินี่รู้ไหมหน้าที่ตัวเองครับ แต่งตัวทีหลัง นี่คือ